Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Hey, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated.
โอ้โหกดกดเกือบอัดไม่ทันมาอัดทันตอนตอนเริ่มเกมแล้วนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้มากับมารอชเม็ดส้มนะโอเคขยับขยับโปรแกรมอัดวิดีโอเล็กน้อยมาวันนี้อยู่กับนาคอสเหมือนเดิมครับจนกว่าจะติดระดับประเทศเราถึงจะเปลี่ยนคอนเทนต์ไปตัวอื่น <laughs> เม็ดส้มคงไม่ไหวนะเล่นวันละสี่เกมมาโอเควันนี้ก็จะมาไหนก็มาเล่นและมาสอนเทคนิคต่างๆแล้วกันนะครับจากการก๊อป YouTube ช่องอื่นมา <laughs> โอเคแล้วก็สำหรับมารอชเม็ดส้มก็เป็นน้องชายผมเองนะเป็นน้องชายแท้ๆนี่แหละแต่ว่าเล่นเก่งชิบหายมาเดินด้วยกันเลยครับเราแพทใหม่ต้องให้ป่าไอ้ช่องต้องให้โรมช่วยฟาร์มนะเพื่อจะได้จบมังกรทันนะครับไม่งั้นฟาร์มคนเดียวไม่สี่แล้วก็จบมังกรไม่ทันด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่น่าสี่นะผมทิ้ง creep ล่างไปตัวหนึ่งเพื่อให้มันจบทันนะโอเคตรงนี้ถ้าโอ๊ยถ้าไม่มีตัวเรเวทก็เราเลือกที่จะเก็บ panic ไว้ได้นะผมเก็บไว้กดล้านมังกรข้างบนเลยโอเคไม่สี่นะน่าจะสี่ข้างบนพอดีครับ creep เข้าไหมโอเคสวยงามแต่ว่าจังหวะนี้ timing mage mage ต้องมาบนนะครับแต่ว่า mage ไม่มาเราอาจจะสู้ไม่ได้นะถ้าเข้ามาเยอะตอนนี้เห็นแค่ไฮยาเตะกับซิลเข้ามาแล้วสองตัวงัดไปก่อนออกวันเดอร์มาเติมครับฟึบโอ้โหลอยโอ้โหลอย double ลอยโอ้โหเรียบร้อยครับแทบไม่ได้เดินสวยงามสวยงามจริงๆเชียวโอเคไม่น่าต่อได้ละกลับไปฟาร์มต่อครับเปิดมังกรเปิดโอ้ยจระเข้ฟาดหางเยอะเฮ้ยซิลมาอ้าวซิลโดดกลับครับรอรอเพื่อนมาโซนนะเราอย่าเพิ่งฝืนนะฝืนเราอาจพลาดได้นะครับโอเคโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ฟาร์มต่อไปตอนนี้ผมเลือกเป็นดาบแดงนะปกติจะชอบเป็นขวานครับแต่ว่าดาบแดงนี่ฟันมันกว่าแน่นอนมันแรงซาต้าลงล่างนะโอเคเหมือนจะจูบกันละเกิดอะไรขึ้นไหมไม่เกิดอะไรขึ้นครับเอาคลิปกลางสิครับจังหวะนี้ไม่มีใครอยู่โอซิลมาฮะงัดไปหนึ่งทีแล้วเปิดด้วย ulti โอเคเขาจ่าย ulti แล้วดึงออกมาไกลๆเขากลับช้าๆแต่ว่าเขาก็กลับทันอยู่ดีแต่ว่าเราคุ้มนะเรามีรูนดูดเลือดนะ โอเค ฮายาเตะตายแล้ว โอ้โอ้โอ้ต้องไปรับเพื่อน วันเดอร์ ulti แล้วครับ ตัดซิลก่อนเลยละกัน ulti ซิลโอเค อุ้ยมาหลอดเปิดแล้วครับโถมรอจังหวะครับ skill หนึ่งกับสองยังไม่มาเลยนะ เข้าไป ulti ดื้อๆอึ๊บนั่นแน่แข็งรอดิครับจังหวะนี้ อ้าวสองตัวนิ่มๆตัดช็อตเก่ง <laughs> มังกรเล็กเกิดพอดีนะ เน้นลาดนะเราต้องลาดให้ได้นะเพื่อจะได้มีเงินเยอะขึ้นในช่วงห้านาทีแรกนะถ้าเราลาดไม่ได้เนี่ย โคตรแย่เลยนะเงินหายไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทใช่ไหม ปึ๊บอ่าอยากจะมีประเด็นใช่ไหมแล้วตายวันเดอร์มาไม่ทันหรอกโอเคไม่ตาย ยายาโอเค ทางบนเหมือนจะใส่กันอีกแล้วอะ เอาแล้วซาต้าบินแล้วใช่ไหมแข็งครับ รอช่วยเพื่อนเอาซาต้าก่อน ระบำดาบโอเค วันเดอร์วันเดอร์เฮ้ยงัดไม่โดนมันฟิกจังหวะสวยจัดเฮ้ยซิลไมล์ตัวนึง เฮ้ยโอ้โหเอาเลยสุด ปึ๊บโอ้โหป้อมตีฉันเออทำไมมันตีผม เกือบตายโอเค โอเค เดี๋ยวเข้ามันจะมาแล้ว ฟาร์มแดงต่อครับ เรียบร้อยถามว่านาคอสช่วงนี้ฮอตไหมก็ อาจจะไม่ค่อยฮอตเท่าไหร่นะผมว่าพวกเฟนิกกับเอเลนดอร์น่าจะเล่นง่ายกว่าในช่วงนี้ครับ ไอ้พวกที่มันเคลียร์ creep ไวแล้วก็เก็บ object เร็วๆนะครับ นาคอสก็เหมือนจะเร็วนะแต่ยังสู้สองตัวนั้นไม่ได้นะครับ โอเคไม่มีใครมาช่วยเลยนะ มันหายหมดเหมือนกันโอเคไฮยาเตะโผล่บนนะ น่าจะได้ไฮยาเตะด้วยครับ ไอดีไปปิดแล้ว มาเอาไปแล้วไวจัดเลย เคลียร์คลิปดีกว่า เอายัง <laughs> มันซ่อนในป่าแล้วไอรีทำไมไม่เห็นเหรอ บ้าเอ้ยโอเคยังได้อยู่ เฮ้ยหลบเฮ้ยมันจ่าย skill หมดแล้วนะโอ้ยปับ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 โอเคซี ulti นะครับเราเดินเข้าหาวงมาหลอดนะครับให้ซิลมันโดน stun ตอนมันเสร็จพอดีนะ เรียบร้อย ขอแจมหน่อย โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น คลิปหมด ดูดเลือดก่อน คลิปบนเข้านะน่าจะได้บนนะครับ ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ปาดเข้าไป เออโอ้ยเกือบไม่ทันแข็ง ปึ๊บ เอาต่อไหมไม่เอาละ <laughs> ไม่เอาละ โอเคสู่ใจอันติแล้วเอ้ยช่วยเพื่อนก่อน ช่วยทีโอเคไม่ตายครับ เอาตายนี่หว่าไม่รอด เราสู่ลาก่อน โอเคปล่อยบนบนบวกนะครับเราทำคลิปดันขึ้นไปครบก่อนนะ ได้ขึ้นบ้านเขาง่ายๆครับ อ่ะแล้วกดยอมแพ้ ฮัลโหลใครวะเอลสูแน่เลยแม่งตายตัวเดียวแม่งกดยอมแพ้เลยฮัลโหล อะไรวะเนี่ย เออ โอเคเราจะได้กลางนะมันอยู่บนเยอะมาก เราหลอยกลางก่อนครับค่อยไปบวก เตะมาว่ะโอ้โหฝืนไม่ได้ เอ้าซิลเฮ้ยจังหวะนี้ยังไง ตายยังวะ ยังไม่ตายเสร็จแน่เก็บ skill สองไว้ปาดลัด <laughs> ปาดลัดมาหลอดเม็ดส้มนะจังหวะนี้ นี่ไงฟาร์มต่อ โอเคตีเบาลงนะเราติด buff buff มังกรสีทองครับ โอเค เพื่อนยังบวกอยู่ครับอ้าวแล้วตายครับมาหลอดเม็ดส้ม เฮ้ยบวกกันอยู่อ่ะอย่าเพิ่งมาทางนี้ ขอตีเสร็จก่อน โอเคเฮ้ยเฮ้ยมันโลมันโลจังหวะนี้แหละอือพุ่งสองสยองขวัญเฮ้ยแข็ง อือ อือโอ้ไม่ตายโอ้พยาเตะมาเฮ้ยจุกจุกโอเค ความต่อถือว่าคุ้มนะ สองแรกสองแล้วก็ได้มังกรมาตัวหนึ่งครับ แต่มาหลอดตายตั้งแต่ยังไม่ได้บวกไฟเมื่อกี้นะ กลางเหลือนิดเดียวเองนะ เออเอลสุ <laughs> ตัวเดียวนะ โดดเดี่ยวเดียวได้นะเดี๋ยวกดยอมแพ้อีก ยังไง ซาต้าอันติออกนะครับ แอบตีได้ปะมันอยู่เยอะอ่ะอ้อแตกไงล่ะ เจอพลังไอรีครับ คลิปบนอยู่ไกลนะคลิปบนเรา ทำล่างก่อนนะ เฮ้ยยื้อไปเลยผมตีป้อม เอาเลยเพื่อน เอ้าอะไรฝืนเออเข้าพร้อมคีปแม่งตีกู ป้อมระบบ สุดยอดจริงๆ แต่ยินก่อนนะคลิปล่าง ไอ้คลิปบนยังไม่มาเลย เอาละใส่สุดกันหรือไม่ครับในแมปตอนนี้เอลสุอันติออกมาหรือเปล่าเมื่อกี้หรือฟิกเกอร์ มาหลอดเดินไปขาใหญ่สุดๆไล่ปาดไล่ปาดโอ้โห งัดฟรีไปหนึ่งที วันเดอร์ออกมาปาโล่ แล้วเข้าไปตีป้อมแบบหน้าด้านๆโอ้ยซิลอันติเอาดิแล้วจังหวะนี้ ขวนโอ้มันจะตายหมดแล้วแล้วมาหลอดเข้าไปแล้วครับปาดไปหมดเลยจังหวะนี้หมดหลอด ฮึบ อ่ามาหลอดตายอีกแล้วนะโอ้โหไม่ไม่เข้มเลยวันนี้ อ่าไอริได้ค่าครับสวยอ้าวแล้วไอริก็ตายตามแล้วอีกี้ ไปด้วยนะ ยังไงเอลสุช่วยยังไงวะเนี่ยมันเยอะมากโอ้โหแล้วตายหมดเลยเหลือสองคนกับมาหลอดเอาดิ ต้อง กดถอยนะฮะบอกน้องชายตัวเอง บอกเพื่อนๆด้วยใจเย็นๆนะรู้สึกรู้สึกเริ่มใจร้อนเกมนำแล้วใจร้อนนะ เคลียร์ป้อมก่อน <laughs> มึงยอมแพ้อีกแล้วเพิ่งบอกไว้ใจเย็นๆโอ้โถเอ้ย เฮ้ย ไม่ได้นะ เห็นเราก่อนครับ เฮ้ยเขาเหมือนจะเอา หรือว่าจะเอา เฮ้ย จูกหลบไปหนึ่งทีแล้วมาหลอดกดสปินมาแล้ว ขอปาดหน่อย ไม่ได้เนี่ย มันเดอร์มาซ้อนฮะ อ้าวเกี่ยวไม่โดนนะจึ๊บจึ๊บ ฟาร์มรอเพื่อนฮะ เราตัวต้นเกมครับ late game เราค่อนข้างจะบางมากนะ ยังไง อืมขัดให้เพื่อนนะเข้าสุดไม่ได้นะ fighter เหมือนกัน อุ้ยช็อคสวยไล่ซิลครับ โอเคต้อง ulti นะ ผม ulti ยังไงก็ไม่โดนนะแต่ว่าลด cooldown skill หนึ่งกับสองเพื่อต่อ skill ไม้ถึงนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ฆ่าแน่ๆ ซาตาโอบิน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  อ่าไม่ตายไม่เสียก่อเกิด ยังไงล่ะจังหวะนี้ก็เข้าสุดดีครับโอ้โหตายโดนยีน่าแปลงร่างเปลี่ยนสถานะ นี่ หมด เรียบร้อยบอกแล้วให้ใจเย็นๆไงเพื่อน จะยอมแพ้อย่างเดียว <laughs> จะยอมแพ้อย่างเดียวเลยทีมอ่อนแอสุดๆอ่าแล้วเขากดยอมแพ้ให้เราไปแล้วนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะกับการเล่นกับมาลอด น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายละ <laughs> เดี๋ยวไม่เล่นกับมันแล้ว เออวันนี้ได้แบกมาลอดปกติโดนมาลอดแบก <laughs> โอเคก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนี่ อีก skin หนึ่งที่ผมชอบนะ เท่มากแล้วเสียงตีมันดูไพเราะเสนาะหู โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับไปละ